ตำนานที่ยิ่งใหญ่อีกหนึ่งคนในวงการมวยปล้ำนักมวยปล้ำสายพลังที่จัดอยู่ในระดับแถวหน้าของวงการบิล Goldberg ชายที่แทบไม่เคยแพ้ใครเลยในตลอดการเป็นนักมวยปล้ำ ชายคนนี้แข็งแกร่งมีพละกำลังที่มหาศาลเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำที่เป็นเสาหลักที่ช่วยให้สมาคม WCW กลายเป็นสมาคมอันดับหนึ่งณตอนนั้นได้ แต่ แม้เขาจะยิ่งใหญ่มากเท่าไหร่ เขาก็จะมีจุดอ่อนมากขึ้นตามไปด้วยโดยข้อเสียของชายผู้นี้ก็คือเทคนิคและเวลาในการปล้ำ Goldberg นั้นจะขาดคุณสมบัติ2สิ่งนี้ชายผู้นี้จะไม่ค่อยมีท่าล็อกมากสักเท่าไหร่และเทคนิคในการใส่ท่าปล้ำเขามักจะใส่ไปเต็มๆไม่ค่อยจะยั้งมือบ่อยครั้งก็ทำให้นักมวยปล้ำที่สู้ด้วยก็เกิดการบาดเจ็บเวลาในการปล้ำแต่ละแมตช์จะจบเร็วเป็นสัดส่วนใหญ่เขานั้นจะประคองแมตช์ให้ปล้ำนานๆไม่ได้ และ2คุณสมบัติที่ Goldberg ไม่มีก็ทำให้แมตช์บางแมตช์ก็เกิดความชิบหายขึ้นมา จัดอันดับมวยปล้ำวันนี้ขอเสนอตอน 5 แมตช์แห่งความชิบหายของชายที่ชื่อบิล Goldberg อันดับ 5 Goldberg ปะทะเบรทฮาร์ต แมตช์ความชิบหายนี้ต้องย้อนกลับไปในปี 1999 ในศึกสตาร์เคด แมตช์ชิงแชมป์โลก WCW ระหว่างเบรทฮาร์ตเจ้าของแชมป์ต้องมาป้องกันแชมป์กับ Goldberg ระหว่างช่วงท้ายแมตช์นั้น Goldberg ได้เหวี่ยงเบรทฮาร์ตเด้งไปที่เชือกและจังหวะที่เบรทฮาร์ตวิ่งเข้ามาหา Goldberg Goldberg ก็ได้ใช้ท่า superkick เข้าไปเต็มๆหัวของเบรทฮาร์ตและตัวแมตช์ก็เหมือนจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเบรทฮาร์ตก็ปล้ำต่อไปได้และสามารถป้องกันแชมป์ได้อีกด้วย แต่หลังจบแมตช์เท่านั้นแหละปัญหามันก็เกิดเลยเมื่อแพทย์ได้ทำการตรวจอาการของเบรทฮาร์ตก็พบว่าเบรทฮาร์ตได้รับการกระทบกระเทือนทางสมองอย่างรุนแรงจากช็อต superkick ของ Goldberg ทำให้เบรทฮาร์ตต้อง retire อาชีพโดยทันที เบรทฮาร์ตเกลียด Goldberg เกลียดแบบไม่ให้อภัยเลยที่ตอนนั้นทำให้ตนต้องเลิกปล้ำก่อนวัยอันควร นับว่าเป็นช็อตที่ Goldberg ก็คงไม่ได้ตั้งใจที่จะให้เกิดขึ้น คงเป็นตราบาปไปอีกยาวเลย อันดับ 4 Goldberg ปะทะบร็อกเรสเนอร์ นี่ต้องเรียกว่าเป็นแมตช์อัปยศทั้งคู่เลยย้อนไปในปี 2004 กับศึกใหญ่แห่งปีอย่างศึกเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 20 ครั้งนั้นก็มีแมตช์ในฝันเกิดขึ้น Goldberg ปะทะบร็อกเรสเนอร์โดยมีสโตนโคเป็นกรรมการพิเศษคือก่อนวันจะแข่งจริงเนี่ยทางสมาคมก็โปรโมกันใหญ่เลยว่าไอ้แมตช์เนี่ยมันจะเป็นแมตช์ที่หยุดโลกมันเป็นแมตช์ที่สำคัญจริงๆมันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆระหว่าง2สุดยอดนักมวยปล้ำต่างยุคต่างสมัยได้โคจรมาเจอกัน WWE ก็ได้โปรโมอย่างนู้นอย่างนี้ไอ้เราตอนนั้นยังเด็กอยู่โอ้แมตช์นี้มันว้าวแน่นอนแมตช์แบบนี้ชาตินี้ได้ดูสักทีโอ้พอเอาเข้าจริงเป็นไงล่ะผลก็คือ แมตช์เหมือนจะมีอะไรแต่ไม่มีอะไรเลยไอชิบหาย ต่อยทุ่มใช้ท่าไม้ตายทนท่าไม้ตายกันแล้วก็ใช้ท่าไม้ตายอีกครั้งจบจบแล้วไม่มีอะไรเลย ซ้ำในช่วงนั้นน่ะมันมีข่าวลือว่าไอ้สองคนเนี่ยมันจะออกจากสมาคม WWE คนดูในสนามได้รู้ข่าวนี้ก็โห่ด่ากันใหญ่ทั้งสนามเลยและรู้อะไรไหมอะไรที่ดีสุดในแมตช์นี้ก็คือป๋าโตนเรานี่แหละ แย่งซีนหมดเลย อันดับ 3 Goldberg ปะทะเดอะฟีน แมตช์นี้เกิดขึ้นได้ไม่นานมากนักก็ในปี 2020 ที่ผ่านมาไม่นานนี้เอง ศึก Super ShowDown เป็นแมตช์ชิงแชมป์ Universal เดอะฟีนเบรไวแอตเจ้าของแชมป์ต้องมาเจอกับ Goldberg ผู้ท้าชิงในวัยตอนนั้นก็ปาเข้าไป 54 ปีแล้ว และแมตช์นี้เป็นแมตช์ที่เปิดตัวนานกว่าตอนปล้ำมาคิดดูที่แกปล้ำกันไม่ถึง 3 นาที ซึ่งไอ้ปล้ำเร็วๆมันก็เป็นงานถนัดของลุงทองเขาแหละเจอกับบล็อกก็ปล้ำเร็วแบบนี้แหละซึ่งตอนลุงทองเจอกับบล็อกน่ะมันก็สนุกใช้ได้เลยแหละอันที่ผมพูดนี่มันไม่รวมกับแมตช์ในเรสเซิลมาเนียครั้งที่ 20 นะไอ้ปล้ำเร็วๆอ่ะบางครั้งมันก็สนุกแต่มันหมดสนุกก็เจอกับไอ้เดอะฟีนเนี่ยแหละเพราะแมตช์นี้มันฝังเดอะฟีนชัดๆปูความเทพให้พี่แกมาอย่างยาวนานมาพังลงก็ตอนนี้แหละ ทั้งแมตช์เนี่ยย้ำว่าทั้งแมตช์นะใช้กันอยู่ 3 ท่า Goldberg Spear เดอะฟีนทนได้แล้วก็จับใส่ mandible claw Goldberg ทนได้แล้วก็ใส่ spear แล้วก็ต่อด้วย Jackhammer ที่ดูยังไงมันก็ไม่ใช่ Jackhammer นี่มัน brainbuster ชัดๆสรุปไอ้เดอะฟีนเนี่ยเสียแชมป์แบบโคตรง่ายกับ2ท่าของลุงทอง หมดกัน อันดับ 2 Goldberg ปะทะอันเดอร์เทเกอร์ แมตช์นี้ยิ่งกว่าชิบหายอีกเรียกว่าสังเวชกับสังขารของทั้งคู่มากกว่าโดยไอ้แมตช์ที่ว่ามันก็เกิดขึ้นกับศึก Super ShowDown อีกแล้วแต่คนละปีกันอันนี้มันเกิดในปี 2019 แมตช์ในฝันที่มาช้าเกินไป มาเจอกันในวัย 50 กว่าแล้วผลก็อย่างที่คนหลายคนคิดกันว่าห่วยแตกยังไงมันก็ห่วยแตกแน่นอนและมันก็ห่วยแตกจริงๆเกือบ 10 นาทีที่เราดูทนจนจบด้วยความสังเวชและก็สงสารอันเดอร์เทเกอร์ที่เกือบจะเป็นตำนานที่ร่วงลับไปแล้วก็เพราะว่า Goldberg นั้นใช้ท่า Jackhammer แต่ดันยกไม่สุดไงอันเดอร์เทเกอร์หัวปักกับพื้นไปเต็มๆแต่โชคดีก็ไม่ได้เป็นอะไรมากและในตอนนั้นอันเดอร์เทเกอร์ก็รีบเผด็จศึกใส่ chokeslam ปิดเกมไปง่ายๆเลย พอเวลาผ่านไปอันเดอร์เทเกอร์ได้มาดูแมตช์ของตัวเองพอมาดูตัวเองป๋าแกนี่ส่ายหัวเลย อันดับ 1 Goldberg ปะทะวิลเลียมรีเกิล นี่คือแมตช์ในตำนานที่ล้อยังลูกบวชยังได้เลย Goldberg ถูกปั้นให้เป็นนักมวยปล้ำที่แข็งแกร่งที่สุดแห่งยุค Goldberg ได้ทำการฝังนักมวยปล้ำทีละคน 2 คน จนถึงคิววิลเลียมรีเกิลนักมวยปล้ำระดับกลางของ WCW โดยความชิบหายนี้มันเกิดขึ้นในศึก Monday Nitro เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 1998 ผู้คนต่างก็รู้ว่ายังไง Goldberg มันก็ต้องชนะอยู่แล้ว แต่สิ่งที่ทุกคนไม่รู้ก็คือไอ้ตัวแมตช์เนี่ยแหละมันจะเป็นอย่างไร และเราก็รู้อีกว่าวิลเลียมรีเกิลนั้นคือนักมวยปล้ำที่มีทักษะการปล้ำที่ยอดเยี่ยมเอามากๆ การที่มาเจอกับ Goldberg ในครั้งนี้ พี่แกก็คงคิดแบบถ้าแพ้ก็ขอให้แพ้แบบสมศักดิ์ศรีหน่อย พี่แกก็เลยปล้ำโดยใช้เทคนิคจับหักล็อกหมดเลย ผลก็คือในแมตช์นั้น Goldberg เหวอทันที เจอวิลเลียมรีเกิลสอนมวยแบบนี้ Goldberg ปล้ำแข็งมากทื่อเลย ปกติลุงแกจะเป็นสไตล์การปล้ำที่ดูดุดัน จับยกขึ้น จับยกแบจับฟาดยังไงนี่งานถนัดของลุงแกเลย พอมาเจอแมตช์นี้หมดเลย ความแข็งแกร่งที่สร้างมา พัง พังหมดเลย แม้บางแมตช์จะเป็นแมตช์ที่น่าอาย ไม่น่าให้อภัยห่วยแตกในบางครั้ง แต่ยอดนักปล้ำสาย strength คนนี้ ก็มีแมตช์ที่ดีๆ ให้เราชมเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยนะครับ เขาก็เก่งในแบบของเขา แกร่งในแบบที่เขาเป็นแบบนี้แหละ ก็ทำให้เขาได้เป็นตำนานจวบจนถึงทุกวันนี้ บิล Goldberg ชอบเหตุการณ์ไหน หรืออยากเสริมข้อมูลอะไรในจัดอันดับตอนนี้กันบ้าง ก็ลองมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องสถานีมวยปล้ำเพื่อที่จะไม่พลาดจัดอันดับตอนใหม่ๆของเรา และก็คลิปอื่นๆที่เกี่ยวกับมวยปล้ำแต่วันนี้สถานีมวยปล้ำขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ บ๊ายบาย